เอาอันนั้นมากล่ะสบู่ใส่อันนั้นมาแม่สิหกให้ผู้อุ้ย ขี้ไข่แล้วไหลรวยๆมันสิได้สี่ก้อนคือเอากูว่าอันตีเดียวนี่ ลูกสี่คนเด้อขี้ไข่ผู้ละก้อนเด้อแล้ววะ
ฮ้อนหันหงายปลุดลงหันบ่แห้งเลยหั่น
เออ
น้ำวิดดัง หายใจบ่ออกเลยหั่น
โอ้ยเหี่ยวสิเหี่ยว
อันนี้คืนนี่คืน โอ้โห
เอาไปช่วงแบบ มันฟูแล้ววะ
เอาสบู่บ้างละนี่นี่อยู่นี่แม่เอาว่าเหรอ สบู่บีบใส่อันนั้นมา ห่วย มันเอาอะไรตัวจะเลยบอก บีบใส่อันนั้นมาบีบสบู่น่ะ
เอาลงไปลอยไว้ไว้ในสาโหลดโซ่แปง
มันฟูคือระวาแน่อยู่ได้หรอก
ฟูแล้วน้ำมันเลิก
เออ
เออ
อ้าว อ๋อ
เอาเอาเก้าอี้หน่อยลงไปนั่งพอดี
อีน้อยมากดูสันหมดละ ตั้งเลยบ่
อืม เออตั้ง นี่ นั่งอยู่ใต้นะ
มันฟูหอดเก้าอี้บ่
จะนั่งทับมันไหวตัว
อ่ะอ่ะโยกคนขึ้นมึงเนาะ
ยกปุ้ยขึ้น นั่งเก้าอี้
เอาเอายกผู้อื่น อ้าวนี่นั่งเก้าอี้ ได้บ่ ได้บ่ โอ้มันอยู่คือผู้อื่นว่าเด้
ยังสองร้อยสามร้อย
บ้า
มันก็สิเป็น
สามร้อยก็นั่นเลยนั่นนั่นนั่น
เป็นพันหมดแล้วนี่
เออพันกว่า พันสองผุดเขาอ่ะ
ให้สี่
ฮะ
ให้สี่มาให้
อีถัด
ถ้าคนซื้อมาขาย
มันซื้อมาขาย
อืม
มันเอามาให้สามสี่อันคนนี้เอาให้ ลูกอีหนุ่นอันหนึ่ง ลูกกอบ อันน้อยดอก